จังหวัดใกล้เคียงนะครับ
เอาจริงๆมะ
พี่ ว่า
คือ ไปมาตั้งหลายจังหวัดนะครับ
ครับ
บอกได้เลยว่ามาที่เนี่ยอบอุ่นที่สุดเลยครับ
อ่า สุดยอดสุดยอดอ่าคราวนี้ พี่บอมพูดภาษาใต้พี่บอมเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
ชลบุรีครับ
ชลบุรีโอ้รู้ด้วย รู้ได้ยังไง พี่บอมเป็นคนชลบุรีตัวเองรู้หรือเปล่า อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไร อะไรอ่ะ
ไหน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 
จดหมายรักเหรออ่ะจดหมายรักถึงพี่บอม ในจดหมายใบนี้เขียนว่าฮะไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะ
พี่ไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะ เออเอาผิดด้านเหรอ
พ่อพี่ โอ้โหอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
น้องใครบอกมันแป๊ก
รู้หมดเลยพ่อชื่ออะไรแม่ชื่ออะไร เขาเขียนว่าไงนะเขียนจดหมายรักมาเหรอฮะ
เป็นประวัติครับ
เป็นประวัติเลยเหรอฮะ
ใช่ครับ
ประวัติบอมธนินทร์มนูญศิลป์ อ้าว พี่บอมเกิดวันที่ สามเมษายนปีสองพันห้าร้อย สามสิบสามพี่บอมพี่บอมเรียนเรียนอยู่ที่มหาลัยอะไร เอแบก พี่บอมจบมัธยมปลายที่ไหน
โอ้โห
สาธิตมบุรพาโอ้
แฟนพันธุ์แท้เลยอ่ะ
คุณพ่อพี่บอมชื่ออะไร ไม่รักกันจริงอ่ะถ้ารักต้องรู้สิ
เออนั่นสิ
ฮะ ไม่ละเมิดสิทธิเพราะฉะนั้นเป็นแฟนพี่บอมไม่ได้
โอ้โหแต่ถ้าเกิดจะเป็นแฟนบอมอ่ะก็ต้องรู้จักพ่อตานะ
เป็นแฟนคลับได้อ่า อ่า อ่าอ่า ตอนนี้จะบอกว่าพี่บอมบอกแล้วว่าวันนี้มาที่ลานก้งโค้งนะวิลล่ามาร์เก็ตที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาหรืออบจสงขลาเป็นที่ที่อบอุ่นมากมาครั้งแรกก็ประทับใจมาก
ใช่ สุด
นะครับเพราะฉะนั้นจะหาผู้โชคดีห้าคนขึ้นมาร่วมสนุกกับพี่บอมบนเวที คนที่หนึ่งฟังให้ดีมีบัตรประชาชนมาด้วยนะต้องมีบัตรประชาชน คนที่หนึ่งใครที่มาไกล จากหาดใหญ่มากที่สุดบัตรประชาชนมีไหมบัตรประชาชน
ๆผมมาจากกรุงเทพได้ไหมครับ
กรุงเทพได้ไม่ได้นี่ขึ้นมาแล้ว
อ๋อเหรอ
พี่บอมอ่ะจังหวัดอะไรครับ เอาทางใต้นะเอาทางใต้ กระบี่อ่ามีใครไกลกว่ากระบี่ไหมหาดใหญ่กระบี่มีใครไกลกว่าไหม
มีสุราษฎร์ครับมีสุราษฎร์
ที่ไหนฮะ สุราษฎร์
สุราษฎร์ครับ
สุราษฎร์หาดใหญ่กับกระบี่กับสุราษฎร์ใครไกลกว่า
กระบี่ไกลกว่านะครับ
กระบี่ อ่ากระบี่ไกลกว่ามีใครไกลกว่าไหม ที่ไหนที่ไหน อ้าวกระบี่ขึ้นมาก่อนคนหนึ่งกระบี่ขึ้นมาก่อน
ฮะ
อ้าวขอทางหน่อยอ่ะ ให้กระบี่มาก่อนหนึ่งคน
สตู